วันนี้เราเล่นบาสนะครับ2 รุม 1นะครับ อะไรครับ
พี่ดินพี่ดินส่งมา
ออกรั้วนะครับ นี่คือ ไอ้แป้นบาสเรานะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแนวนะครับ จาก ฟุตบอลมาเล่นบาสบ้างนะครับแล้วอุปกรณ์เรายังไม่พร้อมนะครับ เราก็ต้อง ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับที่อยู่ในน้ำนะครับ ดูชุดเขานะครับ ชุดบาสนะฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้น้ำส่งมาส่งมา ดินดิน ดินดินส่งดิน
อ๋อครับมาพอได้
พ่ออย่าออก
โอเคเอาได้แล้วมา
เอาพี่ดินไม่เห็นส่งให้น้องแต่ทำไมน้องส่งให้พี่ดินนะ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ดูกันอย่างนี้เลยนะครับ 1-0ใช่ไหม ดูครับนี่ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะครับ
วางโทรศัพท์ดิ
ลูกฟุตบอล โอเค